สมาแล้วสมณะ สมณะ ที่นี่หมอชิดเลยเนี่ยออกออกออกเช้านี้ด้วย มีมีสามอันนี้ พวก
ทำตอนไหน
เนี่ยมันอยู่มันมันอยู่ในซอง
มันจะอยู่ในซองสีขาวๆมึงแล้ว
ครับผม
แบบนี้เราไปดู
ตกลงไปขอเข้ามาที่เป็นคน
มาหากินเลยนะอย่างนี้มันไม่ยั่งยืนหรอกนะโดนงานตำรวจเขาเยอะด้วยอ่ะเออ
เจอหมดเลยครับ
อิตาทโย
ประเมินทรัพย์สินและมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
เออไม่รู้ อย่าไปคำนวณมันเลย
กลัวกลัวว่าคำนวณเราจะมีรอบสองอะคะ
ไม่ไม่ไม่หรอกแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ที่คำนวณอย่างนั้น
ในบ้าน
ถามไม่ใช่ถามแบบตำรวจเลยนะ
พี่ตามไปตามไปตามไป เดี๋ยวจะทำบันทึก
เอาแล้วนะพอแล้วสภาพแล้วล่ะโอเค นะ โอเค
แก้วแก้วถ่ายอีกรอบไหม กล้อง
พี่มีอะไรจะฝากเป็นอุทาหรณ์ไหมฮะ มีอะไรจะฝากเป็นอุทาหรณ์ให้ประชาชนทั่วไปไหม
ไม่หรอก ตำรวจกับชาวบ้านก็ทำงานแข็งแข็ง ก็น่าชมเชยน่าชมเชยมากเร็วปั๊บเนี่ย ผมไม่นึกว่าที่จริงพอได้ข่าวผมไม่นึกว่าผมจะได้คืน เก่งมากเก่งมากผมยอมรับ
ร่วมกับประชาชนเราเข้าไป
ชมเชยเป็นพิเศษเลยจริงๆ
อะไรแนวร่วม
แนวร่วม
สร้างเครือข่ายไว้ได้ดี
เอ๊ะชื่อที่พี่แก้ว แก้วเดี๋ยวพอรูปรูปให้น้องนะรูปที่พี่ถ่ายไว้
ที่ถ่ายไว้ทั้งหมด
นี่ในกล้องอะไร
อืม
พี่เข็มที่จะคุณ
เออ
เดี๋ยวเชิญเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเขาทางตำรวจเขาจัดการ
คือคือเก็บ
เก็บเลยนะครับ
เก็บเลยฮะ
ทีละครึ่ง อ่ะโอเค
มอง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 กล้องหน่อยมองกล้อง
ลงโทษจะได้ลงแล้วก็เงินปอนด์กี่ใบแยกนะยี่สิบปอนด์ชนิดยี่ เงินปอนด์เนี่ย
ต้องเซ็นอะไรบ้าง
ไม่ต้องเซ็นไม่ต้องเซ็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้รอแป๊บไม่ได้เราเซ็นชุดจับกุมแป๊บเดียวขอนั่งแป๊บเดียว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะเรียบร้อยยังสวัสดิ์สวัสดิ์ครับ รวบได้นะ
รวบเลยรวบเลยรวบเลย ทำแล้ว
ไม่มาทำแล้วเนี่ยเขาทำแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ซองอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ใส่ซอง
รวบแล้วก็ใส่ซองนี้ไป
ก็ตะกี้ใส่มาเนี่ย
ทุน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 ให้เขาหน่อย
อย่ามาอย่ามา
เออนั่งลงเออทุนมา
เขาก็ร่วมผิด
ทำอีกครั้งแก้วทำอีกครั้งนี่ครั้งแรกใช่ไหม
เงยหน้าด้วยเงยหน้า
ทำเพราะอะไรทำเพราะอะไร
ทำเพราะอะไร
เพราะอะไร
ไม่มีเงินผมก็เลิกครับ
เสพยาไหมเสพยาไหม
เสพยาไหมแก้วแก้วเราเสพยาไหม
ก็นานๆทีครับ
นานๆทีเคยโดนจับเคยโดนจับมาก่อนไหม
ครับ
โดนข้อหาอะไร
เสพครับ
ข้อหาเสพ
ที่นี่สารแดง
ที่นี่ที่ไหน
สารแดง
โดนจับที่สอนอสาแดงมาแล้ว ตอนนี้ยังรายงานตัวอยู่เหรอ แล้วแล้วเลิกยังเนี่ย
ก็ยังไม่เลิกแต่นานๆทีครับ
นานๆทีก็ยังไม่เลิก
แต่ไปตรวจเยี่ยวไม่เจอ
เฮ้ยมองหน้าดิเงยหน้า
คนที่ช่วยงานเราเยอะ
เออ แล้วจะจะจะออกมาแล้วจะทำอยู่หรอไหมเนี่ยฮะ
ไม่ครับ
แก้วเรารู้ไหมบ้านที่เราเข้าบ้านใครรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมเรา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 เคยไปดูลาดเราเคยไปอะไรไหม
ไม่ครับ
นี่เราเข้าไปเลย
ครับ
ไม่มีคนอยู่เข้าไปเลย
ครับ
แล้วคิดยังไงถึงเข้าไป
ก็ไม่รู้คิดยังไง ก็ไม่มีเงินนะครับ
คิดว่าจะเข้าไป ถึงเข้า
ปีนต้นเข้าปีนปีนรั้วแล้วปีนต้นไม้ขึ้นไปเหรอ
ครับผม
ปีนต้นต้นมะขามต้นนั้นใช่ไหมต้นมะขามติดกับบ้านเลยปีนขึ้นแล้วขึ้นดาดฟ้าเข้าบ้านได้เลยใช่ไหม
ครับ
ต้นมะขามมันสูงนะคือบอกว่าคนที่มีต้นไม้อยู่ติดกับบ้านต้องตัด ต้นไม้นี่เป็นดาบสองคมเลยนะ รู้รู้รายละเอียดหมดแล้วใช่ไหมครับแล้วทำขึ้นจับ
ไม่ติด
ไม่มีอะไรเจออะไร
แน่นตั้ง
ลักษณะต้องสงสัย เป็นแผลสุดในฝ่ามือในน้ำมะขาม
ต้องในหนังเห็นเลย จับกุมผู้หา
ได้ทุกอย่างอุปกรณ์แค่นี้ คือก็ไม่ใช่ธรรมดาอาชีพนะคือเราดู
น่าจะทำเป็นกระบวนการแล้วก็น่าจะมีก่อนหน้านี้
แน่นอน ก็ไม่ใช่น้อยนะ อุปกรณ์พร้อมหมดเลย
เยอะ
เทปเทปนะ
มีเทปสำหรับพันทุกอย่างได้พันแพ็คเป็นเทป